สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาหาผลปีศาจที่มันเกิดตามรอบๆของโลกหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยจะหาทั้งหมด 17 ครั้ง 17 ผลหรือว่า 17 รอบนั่นเองแล้วมาดูครับว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือว่าแรงๆหรือเปล่าผลสีแดงแรงฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยครับเผื่อการไม่เสียเวลาหรือนาฬิกาของทุกคนเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีหรือเปล่า เน่ๆๆๆอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้วทุกคนลืมให้กำลังใจผมอีกแล้วอ่ะผมขอแค่กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมแค่นั้นแหละครับป่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้ผลดีหรือเปล่าไปตัดภาพมาที่ผลแรกหรือว่าแพรกหล่นนะครับคือโลกหนึ่งนี่มันจะเกิดไม่ไกลมากเท่าไหร่โลกหนึ่งนี่หนักกว่าโลกสองเลยคือผมไม่รู้อะไรสักอย่างคือสุ่มๆไปก่อน ทะเลทรายคือไม่ใช่นะครับคือต้องกลับไปว่ายน้ำก่อนดีกว่าไปซะไกลเลยไปทะเลทรายอ่ะโลกหนึ่งนี่ผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆเพราะว่านานๆที่ผมเข้ามาเนี่ยอยู่ตรงเกาะหิมะก็ไม่ใช่น่าจะอยู่สเตเดียมละมั้งเนี่ยว่ายไปมันลดอยู่ตรงนั้นอะใช่แหละมั้ง ใช่จริงๆเลยทุกคนมาปุ๊บก็เหลือไม่ถึง100เมตรมาดูกันว่าผลแรกที่เราจะได้คือผลอะไร ยินดีต้อนรับสู่โลกหนึ่งผลที่เราได้ผลแรกนั่นก็คือเบดหรือเปล่าวะนั่นแหละน่าจะเบดละมั้งผลที่ไม่ดีเลยปะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าผลแรกคือผลเบดในไมครับนั่นเองเอาไว้ครับไว้ปรุงน้ำยานั่นแหละส่วนผสมของน้ำยาใช่หรือเปล่าวะหรือว่าผมมัววะใช่ละมั้งเนาะอย่าไปคิดมากปะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่า ยามค่ำคืนแบบนี้ผลที่2ก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะอยู่ไกลๆเราไม่รู้อยู่ตรงไหนทุกคนคือเราสุ่มไปได้ปะคือสุ่มๆไปก่อนอะคือผมไม่รู้เลยจริงๆว่าโลกหนึ่งมันมีอะไรที่ไหนบ้างมาตรงอะไรวะมารีนสตาร์เตอร์ก็ไม่ใช่นะมัน800กว่าเมตรฉะนั้นว่ายน้ำไปก่อนรอเห็นแบบเกาะแบบเงาเงาเกาะก่อนเราถึงจะได้วาร์ปไปได้ว่ายน้ำตอนกลางคืนอันเงียบเหงาไม่มีแสงดาวไม่มีแสงจันทร์ไม่มีแสงอะไรมันมีแต่ผี เป็นไงทุกคนโอ้โหมาปุ๊บ20เมตรแต่ผลที่2ของเราเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นตัว secret เลยสักหน่อยน่าจะเป็นเพราะไอตัวนี้แหละมันไม่หมานเลยวะ ยังไงอะเฮ้ยถึกจริงๆถึกจริงๆผลที่2เราก็คือผล ice fruit หรือว่าผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับอย่างน้อยก็ไม่ใช่ผล ghost เว้ยคือเสียงมันหลอนๆด้วยทุกคนคือตอนนี้เสียง background ของเกมหลอนจัดคือดีไม่มีผีหรือว่ามีผีวะไปแล้วทุกคนไปผลต่อไปกันเลยดีกว่าผมว่าผีหลอกผมแน่ๆเลยไป
บ้าหรือเปล่า
เรามาต่อที่ผลที่3กันเลยดีกว่าครับทุกคนอย่างน้อยก็ผลที่3เราก็เป็นตอนกลางวัน มันก็ค่อยโล่งออกโล่งใจหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ผมก็ขอสุ่มๆไปก่อนละกันไปเกาะทะเลทรายเกาะทะเลทรายเหมือนจะไม่ใช่นะครับไปแล้วมัน800กว่าเมตรมันไกลกว่าเดิมอีกสเตเดียมก็ไม่ใช่แน่นอนไปแล้วมันเพิ่มฝั่งนี้เหมือนว่าจะลด เกาะหิมะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันมาฝั่งนี้มันลดเหมือนน่าจะเกาะหิมะละมั้งลองไปดูก่อนก็ได้ ใช่เกาะหิมะจริงๆด้วยมาถึงปุ๊บก็เหลืออยู่20กว่าเมตรหิมะเขาบอกว่ามรรคผลมันจะดี ขอไม่ใช่ผลน้ำแข็งก็พอโอ้โห ดูไกลๆผมรู้เลยผลอะไรมันคือผลที่น่าโยนลงทะเลที่สุดในเกมละมั้งใช่แหละหรือว่ามันเป็นผลโปรดอะไรของทุกคนวะทุกคนนี่ใครชอบผลนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนี่โคตรไม่ชอบเลยโคตรที่แบบอยากจะเอาลงทะเลที่สุดฉะนั้นลงทะเลไปซะ สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นสรุปผลที่3เราเป็นผล Rocket Fruit หรือว่าผลที่ถูกที่สุดในเกมนั่นเองปะเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะใช่แล้วครับเสียงหมากัดกันนั่นเองไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆจากผมปะเรามาตอนที่ผีที่สนหรือว่าผลที่4กันเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเกิดไม่ไกลจากเรามากนะทุกคนเหมือนจะ200กว่าเมตรฉะนั้นลองสุ่มๆเกาะไปก่อนกันแล้วกันเผื่อมันจะใกล้ขึ้นหน่อยหรือว่ามันจะไกลขึ้นวะส่วนมากจะไกลเนาะอ้าวลำนี้ใกล้ไปทุกคนเหมือนจะห่างเราเป็น100กว่าเมตรวิ่งไปก็ได้มั้งผมไม่รู้เกาะจริงๆทุกคนเนี่ยค่อยว่ายน้ำไปก็ได้เนี่ยไม่ถึง100เมตรแล้วเนี่ยเกาะข้างหน้าเราเกาะอะไรอะทุกคน starter อะไร pirate อะไรสักอย่างอ๋อ pirate starter อ๋อโอเคจำไว้ทุกคนนี่ลองว่ามาเห็นปะอ่านสลับกันซะงั้นแรกๆอะผมจำเกาะไม่ได้จริงๆทุกคน ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ผลแมกมาผลนี้สำหรับผมดีเลยนะครับทุกคนผมชอบดีเพราะว่าผมเนี่ยชอบเอาไปล่าเงินไอ้พวกล่าเจ้าทะเลอะฟาร์มตังฟาร์มเงินได้ดีจัดเก็บเลยละกันผลเนี่ยผมชอบแหละสำหรับทุกคนเนี่ยชอบหรือเปล่าผลเนี่ยใครไม่ชอบแต่ผมชอบนะถึงราคาจะไม่แพงอะไรเวอร์วังขนาดนั้นแต่ฟาร์มเจ้าทะเลอ่ะผมให้เลยโนหนึ่งฟาร์มดีจัดทุกคนไอ้ผลเนี่ยโอเคสรุปผลที่4เราเป็นผลแมกมานะครับเอาไว้ฟาร์มดีผลนี้ฟาร์มดีใช้ได้ปะเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าหมายถึงฟาร์มเจ้าทะเลนะถ้าฟาร์มอย่างอื่นก็ต้องยกให้พระอยู่แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาว่ามาถามอีกผลพระสิพี่ฟาร์มดีอ่ะไม่คือหมายถึงเจ้าทะเลครับกูดักทางมึงไว้แหละผลที่5มาแปลกแหวกแนวคือเกิดปุ๊บตรงหน้าผมเลยเอ๊ะไม่น่าใช่ผลนี้นะว่ามันเป็นสีขาวผลนี้หรือเปล่าวะผลนี้ผมว่าสีแดงน่าเอากว่าเยอะเลยนี่ไม่เหมือนอันนั้นอะโอ้สีขาวนี่สินะเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช่ปะวะผมใช้คำถูกปะไม่รู้อะถูกไม่ถูกไม่รู้คือมันหล่นต่อหน้าต่อตาผมและเป็นสีขาวอาจจะเป็นขาวบริสุทธิ์ก็ได้
บ้าหรือเปล่า
สรุปผลที่5เราง่ายมากคือไม่ต้องไปหาอะไรเลยหล่นต่อหน้าต่อตาผมเลยหล่นปุ๊บผมก็รีบอัดปั๊บผลที่5ของเราคือผล spiky หรือว่าผลหนามนั่นเองโอเคแค่เนี้ยไม่มีอะไรดีเลยคือหนามปลาปักเป้าประมาณนั้นปะเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าผลที่6ก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยกำลัง AFK มันๆอยู่เลยกำลังนั่งตึง Free Fire อยู่เลยแต่ผลดันมาเกิดซะงั้นแบบนี้ผมจะรีรอหรือว่ารอช้าไปทำไมเราก็ไปหากันเลยสิครับแต่ติดอยู่ข้อนึงคือผมไม่รู้ว่ามันอยู่เกาะไหนคือลองสุ่มๆไปก่อนว่ามันอยู่เกาะไหนปุ๊บโอ้โหเกาะนี่หนักเลยไปกลับเกาะนั้นไม่ใช่นะครับแล้วมาว่ายน้ำไปก่อนกันแล้วกันเราผมว่าน่าจะเกาะนี้แน่เลยทุกคนนะเห็นปะเห็นเงาลางๆปะเห็นปะสูงๆนู่นอ่ะนั่นๆๆเห็นปะเห็นเมาส์ผมปะนี่แหละเกาะนี่แหละเกาะป้อมปราการมารีนใช่ปะทุกคน ใช่จริงๆด้วยทุกคน30กว่าเมตรอยู่ทางไหนนะเนี่ยทุกคนไกลละเหลือ5 6ตรงนี้เพิ่มว่ะไม่ใช่แน่เลย ฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งนี้2 1 2อ้าวนี่ไง โอ้โห มาตั้งไกลหาตั้งยากผลเดิมเลยลงทะเลไปเถอะผลที่น่าลงทะเลที่สุดผลชอบของคนดูใช่ปะคนดูชอบปะเนี่ยผลเนี่ยใครชอบแต่ผมไม่ชอบผลผมนี่ต้องเมกมา กับผลที่แลๆสีแดงๆอะไรอย่างนี้ปะเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าสรุปผลนี้เราได้ผลที่ถูกที่สุดในเกมผล Rocket Fruit นั่นเอง อันนี้ก็ต่อยจังเลยรอบนี้ผมได้ AFK บนฟ้าและผลเกิดตรงนี้พอดีโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้ผลอะไรห่างเราไม่มากนะทุกคนและผลที่ผมได้นั่นก็คือสีชมพูแบบนี้ไม่ใช่ Love Fruit นะมันคือผลยางหรือว่า Rubber Fruit นั่นเอง มันพอมีราคาอยู่แต่ไม่ดีเลยสำหรับผมคือไม่รู้ใช้ประโยชน์ยังไงผมเล่นไม่เป็นผลเนี่ยสรุปผลนี้ผลที่เท่าไหร่วะเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเราสรุปแล้วกันคือแค่สรุปก็พอสรุปเราได้ผลยางนะครับหรือว่าผล Rubber Fruit ปะเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าผลที่8เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมสักอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยค่อยๆว่ายน้ำไปเพราะว่าหาว่ามันอยู่เมืองไหนเกาะไหนละกันคือผมไม่รู้จริงๆอะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบๆแฮะคือเมืองไหนนะอ๋อ ผมรู้เลยหมู่บ้านนี้โจรสลัดแน่นอนหมู่บ้านโจรสลัดการันตี 100% นั่นไงผมมาแล้วมาถึงปุ๊บก็เหลืออยู่ประมาณ60เมตรและมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีหรือเปล่าเฮ้ย มีงามีงวงมีจมูกเอาไป เมื่อกี้ลิ้นพันกันเว้ยจมูกเฉยเลยโอเคมีงามีงวงมีจมูกมีตูดมีปากกามีลามีราศีมีเขามีจมูกกับกาปลาลาปลาไหลเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันเกี่ยวอะไรวะ คือเรา ได้ผลแดงเว้ยทุกคนผลช้าง elephant เอ้ยไม่ใช่ผลช้างแมมมอสเว้ยผลแดงหนุดที่ไซในที่สุดเว้ยโอ้โหมาสักทีนึกว่าจะไม่มีอะไรการันตีผมซะแล้วโอเคขอจัดเก็บก่อนเลยกันละกันปะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าสรุปเราได้ผลช้างผล elephant หรือว่าผลแมมมอสหรือว่าผล god god นั่นแหละผล god ไปวู้กว่าจะได้เว้ยโอ้โหโถเอ้ยนึกว่าแบบจะมีแต่เกลือๆให้ทุกคนดูซะและอย่างน้อยมันก็ได้อยู่เว้ยปะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่ามาต่อที่ผลที่9กันเลยครับเหมือนจะเกิดห่างเราประมาณ400กว่าเมตรเป็นแบบนี้ผมขอสุ่มไปก่อนละกันเอ้ยเหมือนจะใกล้กว่าเดิมเว้ย มาที่โคโลเซียมเหมือนจะเหลือแค่200กว่าเมตรใกล้กว่าเดิมซะอีกเป็นแบบนี้ step เดิมสไตล์เดิมของเราเลยว่ายน้ำนั่นเองไม่มีอะไรเยอะแยะอีกหน่อยก็น่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกว่ายน้ำละมั้งแชมป์โลกอะไรประมาณเนี้ยอ๋อมาทางนี้น่าจะบนฟ้าแน่เลยเนี่ยลองไปก่อนกันละกัน อ้าวบนฟ้าสุดไม่ใช่เว้ย600กว่าน่าจะประมาณฟ้ากลางมั้งยังไม่ถึงแบบขั้นสวรรค์สูงสุดอะไรประมาณนี้น่าจะประมาณขั้นกลางนะทุกคน ใช่จริงๆเลยทุกคนเหลือแค่55เมตรเองนะครับทุกคนว่าแต่เดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ยคือ มึงไหวไหมเนี่ย คือมันไม่ให้ผมไปหรือว่าไงวะอ้ายมาได้แล้วเว้ยคุณอยู่ไหนอะคือผมวิ่งหาตั้งนานโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่ามันอยู่ตรงนี้คือต้นไม้ไม่มีสักต้นคือมันมาเป็นผลดาวมันยังไงคือบนก้อนเมฆมันมีดาวเหรอหรือว่ามันตอนนี้มันฟ้าสว่างอยู่นะมันเอาดาวมาให้ผมทำไมน่าจะเป็นแบบเสือบ้างมังกรนี้นี่เอาดาวมาอยู่คู่กับก้อนเมฆสมเหตุสมผลดีแฮะแต่ไม่สมเหตุสมผลอย่างหนึ่งมันตอนกลางวันอยู่ตอนเนี้ยพระจันทร์ยังไม่ขึ้นเลยโถ่เอ้ยงั้นเอาไว้ก่อนอาจจะยังอันเนี้ยสรุปผลที่9เราเป็นผลดาวหรือว่าผล ทานตะวันใช่ปะวะผมมั่วปะวะไม่มั่วแหละทานตะวันดาวกับตะวันเหมือนกันเหมือนไหมวะทุกคนเหมือนเลยเนาะคือเราไปตอนที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าก่อนที่ผมจะมั่วไปมากกว่านี้โอเค
เหมือนมึงเหวอ
ตอนนี้ผลที่10ก็ได้เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งบนน้ำว่ายบนบกเพื่อหาว่ามันอยู่เกาะไหนผมตอนนี้ผมก็ได้เห็นเกาะลางๆแล้วผมก็ได้ทำการว่าไปเกาะหมู่บ้านโจรสลัด และผลที่ผมได้นั้นก็คือผมจะโม้ซะหน่อยว่ามันต้องเป็นเพื่อนของช้างแน่นอนคือไม่คิดไม่ฝันว่ามาปุ๊บมันจะไม่เซอร์ไพรส์ผมเลยมาปุ๊บมันก็วางให้แบบนี้ drop ให้แบบนี้ต่อหน้าต่อตามาปุ๊บไม่ให้ผมได้ลุ้นและแถมยังเป็นผลที่ไม่มีใครชอบไม่มีใครเอาพูดแล้วจะร้องไห้ว่ะทำไมเป็นแบบนี้วะทำไมทำกับผมแบบนี้อ่ะ <laughs> เราไปต่อที่ผลต่อไปกันดีกว่ากูว่ากูเริ่มจะไม่เต็มแล้วไป
บ้าหรือเปล่า
กลางคืนอันเงียบเหงาลมพัดผ่าน เสียงกระซิบเบาๆอยู่กลางน้ำเห็นเงาดำวูบวาบเหมือนวิญญาณ ขาเลยสั่นหนาวเย็นพอน้ำทะเล กลางวันสักทีเป็นไงทุกคนถ้าไม่กลางวันนะคือไม่ไหวแล้วเนี่ยผมลงคลิปไม่ได้นะคลิปเนี่ยคือไม่ไหวเว้ยกลางคืนนะไม่มันผีหลอกเว้ยทุกคนกลางคืนมีผีเว้ยเนี่ยกลางวันแล้วผมทำคลิปได้แล้วผมลงคลิปได้แล้วเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรนะเดี๋ยวไอ้บนท้องฟ้าก้อนเมฆทีไรเนี่ยคือไม่ให้มาทุกทีเลยถ้าอยู่ที่เดิมแน่เลยนะโดดไปปุ๊บก็น่าจะเจอปั๊บ นี่ไง ขาวขาว ว่าอยู่ทำไมมาอยู่ข้างบนมันคือผลนกนี่เองทุกคนคือตอนนั้นผลดาวมันคู่กับก้อนเมฆเลยสมเหตุสมผลกันและตอนนี้คือผลนกคือมันบินเนี่ยมันบินได้บินมาอยู่ข้างบนถ้าผลปกติผลน้ำแข็งผลอะไรไม่อยู่ไม่ได้คืออยู่ได้แค่ผลนกกับผลดาวแค่นั้นอ่ะเพราะว่าผลนกมันบินขึ้นมาได้ผลดาวมันคู่กันอยู่แล้วของมันคู่กันใช่ปะทุกคนคือผมไม่ได้มั่วนะคือผมพูดซั่วๆไปอย่างนั้นแหละผมไม่ได้พูดมั่วแต่ผมพูดซั่วทุกคนอย่าเอามารวมกันนะคือผมพูดแค่พูดซั่วไม่ได้พูดมั่วโอเคเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าคือผลนี้ผม AFK อยู่บนฟ้าคือมันเกิดอยู่บนฟ้าเลยทุกคนแบบนี้ก็สบายคือไม่ต้องได้ไปหาเยอะหาเยอะแยะอะไรมากมายคือบนฟ้ามันมีก้อนเมฆมีควันมีเหมือนก้อนเมฆอ่ะผลที่ได้มันก็ลักษณะคล้ายๆกันก้อนเมฆเหมือนกันใช่ไหมทุกคนเห็นปะทุกคนเหมือนปะเป๊ะเลยเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะเลยก้อนเมฆสรุปผลที่เราได้คือผลก้อนเมฆนะไม่ใช่ทุกคนผล smoke อะไรผล smoke หรือว่าผลควันนั่นแหละแต่ลักษณะมันคล้ายๆกันเฉยๆผมเลยเรียกว่าผลก้อนเมฆอ่ะสรุปที่ผลที่เท่าไหร่วะน่ะ12ป่ะน่าจะ12แหละเราได้ผล smoke หรือว่าผลควันนั่นแหละเรียกง่ายๆคือผลก้อนเมฆคือมันเหมือนกันเป๊ะเลยเราได้ผลก้อนเมฆละกันและเราไปตอนที่ผลที่13กันเลยดีกว่าทุกคนรอบนี้ดูมืดๆว่ะทุกคนเราต้องรีบแหละก่อนที่ผีจะหลอกผมอีกอะคือไม่ไหวจริงๆทุกคนคือผมแบบเปิด skill play การ warp การยกย้ายส่ายสะโพกแบบ warp ปุ๊บเจอปั๊บไม่ต้องไปหาดูหาอะไรเลยและตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะไม่ไกลผลสักเท่าไหร่นี่ครับผลที่เราได้นั่นก็คือผลเบสหรือว่าผลใน Minecraft ที่เอาไว้ผสมน้ำยากับสารเคมี X จะเกิดกลายเป็น Powerpuff Girl ใช่ไหมวะหรือว่าผมอาจจะหลอนผีอยู่หรือเปล่าวะทุกคนแต่เสียงมันๆดีกว่าโจะโจะโจะเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนละเพลงกันโถ่เอ้ยอันนี้ธีมผีแต่เพลงธีมอะไรกันครับเนี่ยไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าค่ำคืนนี้ยาวนานนักลมพัดข้ามควานเหมือนเสียงคนเงาไม้ไหวเพลวราวกับมีคนกำลังก้าวอยู่บนถนน แต่พอเหลียวมองอีกหนเย็ดเข้กูอยู่บนน้ำนี่หว่ารู้สึกว่าหลังๆมานี้มันเป็นตอนกลางคืนบ่อยแล้วนะทุกคนมันเป็นอะไรกับตอนกลางคืนเอ่ยคือผมอยากจะทราบจริงๆแต่ผมก็ว่ายมาไกลอยู่พอสมควรผมรู้แล้วมันอยู่เกาะไหนคือเกาะทะเลทรายนั่นเองเกาะทะเลทรายขออย่าได้ผลทรายก็พอขอแค่นั้นน่ะขอเป็นผลแบบดีๆอะไรเงี้ยผลเสือก็ได้สีคล้ายทะเลทรายหน่อยเอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปวะ อ๋อขอให้ได้ผลทรายอย่าได้ผลเสืออ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเพิ่งพูดไปว่าขออย่าได้ผลทรายหรือว่าผล sand แต่ดันมาได้ผลทรายแล้วก็ผล sand มันมาทำไมผลทรายผล sand ทำไมไม่เอาผลเสือผมไม่อยากได้ผลทรายหรือว่าผล sand ผมเบื่อมากเลยกับผลทรายผล sand นะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันดีกว่าผลที่15ก็ได้เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่ารอบนี้จะไกลผิดปกติแฮะลองว้าไปดูบนฟ้าก่อนบนฟ้าไม่ใช่ฉะนั้นอยู่ที่ไหนวะทุกคนคือบนฟ้ามันไม่ใช่แล้วคือตอนนี้มันห่างไป800กว่าเมตรเป็นแบบนี้ใช้ skill ถ้าไม่ตายขั้นสุดท้ายเลยละกันพลังของการไกลนั่นเองโธ่หาตั้งนานทุกคนคือผมว้าไปมาหลายเกาะมากทุกคนกว่าจะเจอคือเกาะเนี้ยคือผมวิ่งมาตั้งนานนะเอ๊ะเดี๋ยวว้ามาตั้งนานเพื่อมาหา หาผลเนี่ยนะผลบาซูก้าหรือว่าผลบอมคือผมพยายามลงทุนข้ามตึกข้ามตู้ข้ามแม่น้ำข้ามฝั่งข้ามทะเลข้ามบกข้ามภูเขาข้ามอะไรทุกอย่างมาหาผลเนี่ยนะฝ่าฟันความลำบากเพื่อมาเอาผลบอมไม่เป็นไรหรอกทุกคนสรุปเราผลที่15เราได้ผลบอมบาซูก้าหรือว่าผลยามาฮ่านะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าปะเราไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าผมเริ่มจะมั่วอีกแกตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าโลกหนึ่งเนี่ยมันดีแฮะแบบว่ามันเกิดขึ้นบ่อยเลยทุกคนแบบเราอยู่ตรงนี้ผลก็เกิดตรงนี้เลยคือแบบไม่ต้องไปตามหาอะไรให้มันยุ่งยากค่ะเอ๊ะเดี๋ยวแต่ผลที่เราได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นน้ำแข็งมันมักจะคู่กับน้ำอยู่แล้วเป็นแบบนี้ต้องให้มันคู่กันอยู่ตลอดไปอย่าได้มาหาผมอีกเลยลงไปซะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนว่ามีอะไรแปลกๆปะคือตอนนี้ผมอยู่ในป่าในเขาแล้วมีแม่น้ำอยู่รอบๆแล้วก็อากาศบรรยากาศในตอนนี้มืดครึ้มแห่งค่ำคืนอันเงียบเหงาเงียบสงัดเอาไปต่อที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่าเฮียพี่หลอกกูแน่แหละ ทุกคนโอ้โหบรรยากาศเช้าอันสดใสของผลที่17ผลที่สุดท้ายเรานั่นเองและผลที่เกิดห่างไปประมาณ 700-800 กว่าเมตรแบบนี้แน่นอนว่าเกาะบ่อน้ำพุอย่างแน่นอนผมจำได้ว่าตอนนั้นผมได้ผลบอมและตอนนี้ผมนั้นได้ไม่ต่างอะไรกับบอมเลยคือผมได้ผลเบดหรือว่าผลเบดในไมน์คราฟนั่นเองที่ไว้ใช้ปรุงน้ำยาส่วนผสมของสารเคมี X เพื่อจะได้เกิดเป็น Power Puff Girl ออกมากลายเป็นกอบกู้โลกกอบกู้ชาติโอเคตอนนี้ผลที่17เราก็ได้เป็นประมาณนี้บทสรุปแล้วก็ประมาณนี้นะครับที่ผมหาผลในโลก1 17 ครั้งหรือว่า17 ผลนั่นเองผลเราก็ได้แบบไม่ค่อยดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างก็สลับกันไปแต่ผลที่ไฮไลท์ของเรานั่นก็คือผลช้างหรือว่า elephant นั่นเองใครที่บอกว่าผมออกเสียงไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะทุกคนผมเป็นคนไทยครับหรือว่าผลอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าผลแมมมอสกันนั่นแหละผลนี้ผมว่าไฮไลท์สุดๆละแต่อีกผลหนึ่งคือผมมองเลยนะคือผลแมกมาครับทุกคนคือแบบเวลาไปฟาร์มเจ้าทะเลอะผมว่าแมกมาน่าจะฟาร์มดีสุดละเจ้าทะเลให้เงินเยอะนะทุกคนให้ตัวละ400,000เนี่ยโคตรเยอะทุกคนคิดดูถ้าเกิด3ตัว3หัวได้ล้านกว่าคือแบบเอามาสุ่มผลทีนึงการันตีของขาวเลยอะไม่มีของแดงนะของขาวขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อผมลงคลิปปุ๊บมันจะแจ้งเตือนปั๊บเลยและคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ